สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะที่ก็จะมารีวิว นี่ทุกคนน้องskullpandaนะคะทุกคนนี่ มีสองกล่องเลยไม่รู้จะแกะกล่องไหนก่อนเราจะหลับตาสุ่มนะคะทุกคน ตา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  อันนี้ โอ้ ได้เป็นน้องไพ่นะ เป็นน้องskullpandaนะคะทุกคนของ Pop Mart นี่ทุกคน เยอะมากเลยให้มี่ได้ตัว นี้ ตัวราชินีค่ะแล้วก็ ตัวตาลีอย่างเงี้ย <laughs> มาทุกคนแกะเลยดีกว่า เราจะไม่ดูการ์ดนะคะ โอเค เราจะไม่ดูการ์ดนะคะทุกคน จริงๆจะเปิดท้ายกล่องทุกคนแต่ว่า อืม เปิดผิดด้าน เราจะดูแค่ เราจะไม่ดูการ์ด เราจะไม่ดูการ์ด ไม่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  โอ้ถุงเหมือนเป็นลายช็อกโกแลตเลยทุกคน ดูสิ นี่นะทุกคน ขอจับจับน้องก่อน หันหน้ากลับมาเอาจะปิดกับปิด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  ให้น้องเขามองไม่เห็นกัน อืม หืม แปลกอะ น้องเหมือนนอนนอนอยู่หรือนั่งก็ไม่รู้ว่าทุกคน ไม่รู้ว่าทุกคนแกะมาเลยดีกว่า ถ้าไม่ว่าเขาต้องมีพ็อปเสริมมา ชาแดมเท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 ม อุ้ยน่ารักอ่ะทุกคนดูดิ น้องอุ้มหมูด้วยนะทุกคนดูสิ สำหรับกล่องนี้ก็แบบสวยมากๆเลยค่ะทุกคน น่ารักเดี๋ยว โอเคทุกคนสวยมากๆเลยนะทุกคน ให้เต็มสิบเลย ส่วนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ